ทุกคนเหมือนเดิมนะครับว่าแผนของผมเก็บอะไรบ้างนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแบ่งเท่าเทียมกันแบบไม่ได้ลำเอียงให้ใครทั้งนั้นนะครับก็ตัวกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว เจ อี พี คิว นะ เจ พี Morgan นะครับเป็น อี ที เอฟ นะเพื่อนๆแต่ว่าอันเนี้ยเขาจะเก่งเรื่องการสร้างแบบกระแสเงินสดนะครับต่อมาตัวของอ่า Vanguard น้องวูนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว อี ที เอฟ อันนึงที่เป็นตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะก็ตัวนี้เองก็จะเก่งในเรื่องของแบบการรักษามูลค่าของเขาแล้วกันแต่ว่าปันผลอาจจะไม่ได้แบบหวือหวานะครับแต่ว่าเรื่องของมูลค่า Capital Gain เนี่ยถือว่าเก่งมากๆนะครับตัวที่สามจะเป็นตัวหุ้นแล้วเพื่อนๆนะครับจะเป็นเรียกว่าเป็น holding ตัวหนึ่งนะครับของตัวปู่แล้วกันนะปู่วอร์เรนนะครับจะเป็นตัวของ Berkshire Hathaway B ทุกคนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครตามข่าวนะล่าสุดนะครับเหมือนปู่เขามีการออกมาแบบออกข่าวแล้วนะครับว่าเขาจะแบบวางมือแบบจริงๆถาวรเลยนะคือเรียกว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวหรือว่าจะไม่ได้มีแบบมีสิทธิ์มีเสียงอะไรกับกับทาง Berkshire แล้วนะอะไรเงี้ยแต่ผมก็ยังเชื่อว่าการเลือกหุ้นของเขาเนี่ยน่าจะยังคงคอนเซปต์ที่ปู่